Kusee teenian
ร่วมตีเนียนโดย สมาร์ทโฟนโนเกียลูเมียหนึ่งศูนย์สองศูนย์ เอาละสิคะคุณผู้ชม เมื่อสาวบู๊มือใหม่หัวใจเซ็กซี่ญาญ่าญิ๋งควงคู่มากับจอมบู๊ตัวแม่จีจ้ายานิน งานนี้จะสวยดุเด็ดเผ็ดมันฮาขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนพี่พี่อย่าเข้าไป
ทำไม
น้องเห็นความไม่ปลอดภัยของพี่ละพี่อยู่หลังน้องพี่อยู่หลังน้องพี่อยู่หลังน้อง มนต์แห่งจันทรา ทรงสำแดงฤทธาณบัดนี้ มนต์แห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
อะไรของแก
อยู่นี่นี่ฮะนี่
โอ้โหเล่นมุกแบบครบสูตรเลยอ่ะ
สวัสดีครับพี่จ้าครับ
อ้าวจีจ้าเหรอฮะ
ฮะ
เขาไม่ได้เลี้ยงลูกอยู่เหรอฮะคนนี้
เขาเจียดเวลา
แล้วยังไงฮะ
นี่คือพี่อาหญิงกำลังซ้อมคิวบูอยู่ไงสำหรับภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งสอง
เขาเล่นหนังด้วยกัน
ค่ะ ไหนมีมีช็อตเด็ดอะไรกันบ้างไหมคะคิวบูอันไหนที่แบบต้องโชว์อ่ะ
สไตล์ของแต่ละคนการการเขาเรียกว่าอะไรการคิดเรื่องท่าของการต่อสู้แต่ละคนจะ
จะไม่เหมือนกัน
จะมีไม่เหมือนกัน
อืม
ของเราจะเน้นอะไร
เป็นยังไงฮะ
มีเหมือนเต้นเนาะ
ใช่
เหมือนมี pattern เต้นมีอย่างสมมติเตะอยู่ลงมาแล้วก็
พี่
split ลงมาวาง
ไหนลองลองขอดูหน่อยขอดูสักท่าหนึ่งท่าท่าท่าประจำเรื่องท่าประจำเรื่อง
อ่ะสมมติสมมติถ้าคนอื่นอาจจะแค่แบบการนี้แต่ของ
เฮ้ย เนื้ออ๋อ
เหมือนมีแบบเหมือนมี
เหมือน
pattern ของการเต้นผสม
จะมีการเต้น
ไม่แล้วของพี่หญิงเขาจะมีท่าเหมือนเป็นความสวยงามด้วย
ใช่
สวยงามเซ็กซี่
อ้าวแล้วของเราล่ะของเรา เน้นดุดัน
เน้นดุดันตามล้างตามค่าอย่างเดียวเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนกังฟูเนาะ
ใช่ผสมผสานหลายอย่าง
อย่างนี้สอนนุ้ยได้ไหมสมมติว่าถ้า
สอนหนูได้ไหมฮะ
ถ้าสมมติมีผู้ชายมาลวนลาม
เออสมมติว่าถ้ามีผู้ชายมาลวนลามจะมาลวนลามนุ้ยอย่างเงี้ย
จะมีเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรที่มันดูเป็นไปได้สิ จะมีเหรอ
เอาสมมติสมมติสมมติ
พี่ อย่าขัดสิ
เหรอโอเค
จริงๆแล้วถ้าผู้ชายจะมาลวนลาม
มาลวนลาม
ไม่ต้องป้องกันตัวหรอกพี่ ทิ้งตัวดีกว่า
ยอมยอม
จะไปป้องกันตัวทำไมนะวะ
ขอสักเออขอสอนน้องสักช็อตหนึ่งได้ไหม
ทำไงดีอ่ะ
ให้จีจ้าสอน
เช่นอ่ะลวนลามแบบไหน
เช่นลวนลามสมมติว่า
ผู้ชายแต่เนื้อต้องตัวดูไม่ได้
พี่ลีต้องเข้าไปลวนลาม
ถ้าเขาลวนลามใครนุ้ยนุ้ย
นุ้ยสิ
ไม่เอาอ่ะ
พี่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 
เพื่องานเพื่องานเพื่องาน
การแสดงโอเคอ่ะอ่ะเฮ้ยเดียวเฮ้ยเอ็งมายุ่งกับแฟนข้าได้ไงเออเดี๋ยวเข้าไปต่อย
ลวนลามไม่ใช่เข้าไป
เข้าไปลวนลาม
เขาไปลวนลาม
สมมติว่าจับข้อมือ
อ่ะจับข้อมือจับข้อมือ
ผู้ชายจับข้อมือ
เฮ้ย ไปกับพี่นะ ไปกับพี่เดี๋ยวนี้
ยื่นยื่นอีกข้างให้จับ ยื่นอีกข้างให้จับ
ไป ไป
แล้วแล้วไปด้วยกันเลย
ไม่ไป
ป้องกันนิดนึงป้องกันนิดนึง
ป้องกันป้องกันยังไง
พี่มาจับพี่จ้า
จับกูพาอ่ะ
ไปกับพี่เจ้าน้องสาว เฮ้ย
เฮ้ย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 
เออเป็นการพลิก
งั้นอันนี้คือ basic พื้นฐานเลย
โอ้ my god
อะไรก็ได้ให้ให้ให้ข้อมือเราอะค่ะ
ครับ
พลิกพลิกพลิกสมมติจับไว้อย่างนี้คือพลิกถึงของจ้ามันจะเล็กมันจะยากเราจะยากหน่อยถ้าพลิกไม่หลุดถ้าพลิกไม่หลุด
ครับ
ไม่หลุดทำไงฮะ
ตามเลย
ไป
นี่นี่นี่โอ้ย
เข้าที่โครง
อันนี้พร้อม
แล้วพี่ก็หลุดตาม
แหลมมาเลย
ถ้ายังไม่หลุดอีก
อ้าว
ปึ๊บเขานี่เราขึ้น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 
โอ้ยคุณคุณมีสามีได้ไงอ่ะ
อ่ะสามีคุณเข้ามา
สมมติเรานอนอยู่สามีเผลอจับอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะฮะมีไหม
สามีปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
มีป่ะ
อ่า
อะไรอะไร
อะไรน้องอะไรอะไรเอาเป็นว่าช่วยบอกหน่อยดีกว่าว่าต้มยำกุ้งภาคสองนี่มันมันน่าสนใจ
ยังไง
สนุกกว่าภาคแรกไหมหรือว่าน่าสนใจยังไงบ้าง
ก็ด้วยความที่อย่างแรกเลยคือเป็น Real Action ทรี ดี เรื่องแรกของเมืองไทยฝีมือคนไทยตรงเนี้ยเลยอยากให้แบบว่าไปดูกันดีกว่า
คือถ้าแบบเป็นฉากแบบเอ็กซ์ก็คือเห็นเป็น ทรี ดี ด้วยใช่ไหมฮะ
แน่นอน
พี่ลี
พี่หญิงจะขออะไรยังจะชอบท่านั้นมากเลยสะบัดผม
character มีหางม้าแล้ว
สวยจริง
เหมือนแบบต่อสู้อยู่แล้วก็เอาผมสะบัด
เอาพี่พิมพ์ทำดิฮะ
พี่พิมพ์พี่พิมพ์พี่พิมพ์ยังทำได้อยู่ไหมอ่ะ
เอาทำ
ยังทำได้อยู่ไหม
โฆษณาผมมะก็กำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะคะก็อย่าบอกว่าเป็นงานคนไทยจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นจนจบแล้วก็ประสบความสำเร็จกับภาคแรกไปแล้วถ้าคนไทยเองกันด้วยกันไม่ได้ดูเนี่ยจะเสียดายแล้วก็อย่างที่บอกว่าแอคชั่นแล้วก็เรื่องราวเข้มข้นมากขึ้นตัวละครเพิ่มมากขึ้นรับรองว่ามันแซ่บสะใจแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามกันครับต้มยำกุ้งสองวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับแล้วถามสักนิดนึงดีกว่าลูกน้องน้องเป็นไงครับตอนนี้สุขภาพแข็งแรง
น้องแข็งแรงดีค่ะตอนนี้แปดเดือนแล้วค่ะ
แปดเดือนไม่ไม่เท่านี้แล้วนะมั้งต้องเท่านี้นะมั้ง
ยาว
ตัวจะใหญ่กว่าแม่แล้วนะ
ยาวแล้วก็คือเริ่มเริ่มเริ่มปล่อยมือยืนอะไรอย่างงี้แล้วค่ะ
เวลาลูกต้องค่อยๆดึงนิ้วนะคะไม่งั้นอนาคตเนี่ย
แวะแวะมาด้วยแวะแวะมานี่นะฮะ
ทำไมทุกคนต้องมาลงที่พี่พิมพ์ด้วยอ่ะพี่พิมพ์ผิดตรงไหนอ่ะพี่พิมพ์ผิดตรงไหนขอดูหน่อย
คือมือเนี่ย
จริงๆมันต้องเป็นมันที่ไม่โดนอ่ะเนี่ยเนี่ยนะแก
คุณห้ามสิคุณห้ามคุณห้ามเอาชอบ
เห็นคนตีกันเป็นเรื่องปกติ
โอ๊ยตายแล้วปวดหัวพี่ว่าเราลากันดีกว่านะคะ
วันนี้สนุกสนานมากๆเลยขอบคุณทั้งสองคนอีกครั้งครับ เอาละครับก่อนจากกันเรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่นะครับแบนเนอร์ Active สูตรผสมโสมเกาหลีให้ทั้งสองคนนะครับไปดูแลสุขภาพกันนะครับและ Active Active นะครับผม
สำหรับแฟนๆ คุณญาญ่าญิ๋งนะครับ ไปร่วมสนุกได้ที่ Facebook Fanpage ของคู่ซี้ตีเนียนนะฮะลุ้นรับของรางวัลพิเศษจากคุณญาญ่าญิ๋งฮะ
นะ Facebook ของเรานะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมพิเศษอีกหนึ่งอย่างครับ เพราะว่าปลายปีนี้นะครับ เราจะมีกิจกรรม Meet and Greet ครับ ถ้าเผื่อแฟนๆ รายการคนไหนเนี่ยนะครับ อยากจะไปเที่ยวกับเรานะครับพิธีกรทั้ง สาม คนนะครับ
ไปแน่ๆ
แล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเราเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปเล่นเกมร่วมสนุกกันได้ครับ ติดตามกันนะครับใน Facebook Fanpage ของเราครับเอาละครับ และก่อนจากกันนะครับ เราก็มีกิจกรรมดีๆสำหรับคนที่รักการถ่ายภาพกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เราทั้ง ห้า คนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆสำหรับคนที่หลงใหลการท่องเที่ยวและคลั่งไคล้การถ่ายรูปมาฝากกันค่ะ กับแคมเปญ See More Thailand แชร์ภาพถ่ายสุดประทับใจ ลุ้นเที่ยวทริปในฝัน เพียงถ่ายภาพมุมมองเมืองไทยด้วยโทรศัพท์มือถือ แล้วแชร์มาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โนเกียไทยแลนด์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ คู่ซี้ตีในสัปดาห์หน้า คู่รักข้าวใหม่ปลามันปีเตอร์พลอย จะมาสร้างความหวานจนน้ำตาลเรียกพี่จนสองคู่ซี้ต้องออกอาการอิจฉา พร้อมล้วงลับเจาะลึกทุกซอกทุกมุม อาทิตย์หน้าอย่าได้พลาดเชียวนะคะคุณผู้ชม
ฉันไม่สวยแล้วฉันจะไม่มีกำลังใจฉันไม่อยากทำอะไรเลย
เฮ้ยคุณว่าเขาไม่สวยเหรอ
เฮ้ย
ยังไงยังไงยังไงอย่าใช้
ยังไงวะเนี่ย
คือไม่ถือว่าตีมตีมโฆษณา
แถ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 